เฟรนด์โซนฟุตบอล สวัสดีครับ อันโตนิโอ คอนเต้ประเดิมคุมทัพสเปอร์ด้วย สาม แต้ม แต่เกมรับเสียประตูง่ายแถมเหลือ สิบ คน ยังดีที่สามารถรักษาผลครึ่งแรก ชนะวิเทอร์ไป สาม ประตูต่อ สอง ขยับแซงทีมเยือนรั้งรองจ่าฝูง ในการแข่งขันศึกยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม จี ที่ผ่านมา โดยทางสเปอร์ออกนำ สาม ประตูต่อศูนย์ตั้งแต่ สามสิบ นาทีแรก แต่ก็มาเสียประตูง่ายๆถึง สอง ลูก หลังจากนั้นไม่ถึง สิบ นาที แต่ก็ยังสามารถประคองเกมจบด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อ สอง ไปได้ ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีของคอนเต้ แต่ก็ยังมีปัญหาแนวรับที่ต้องปรับปรุงแก้ไขอย่างมาก คอนเต้ให้สัมภาษณ์หลังเกมว่า มันเป็นเกมที่บ้ามากๆ ปกติผมไม่ชอบเกมแบบนี้เลย เกมที่บ้าคลั่งหมายถึงอะไรที่เกิดขึ้นได้ แต่ในเวลาเดียวกันผมคิดว่าเราควรชนะ แล้วก็ชนะได้เรากำลังนำสามประตูต่อศูนย์ แต่หลังจากนั้นเราก็เสียสองประตูที่เราสามารถหลีกเลี่ยงได้ เราเจอปัญหาหลังจากโดนใบแดง การเอาชนะระหว่างที่ต้องอดทนอย่างหนักเป็นเรื่องที่ดีสำหรับทีมและนักเตะเหล่านี้ พวกเขาต้องพัฒนาความมั่นใจ ต้องการทำงานให้มาก ปัญหาคือเราต้องมองหาเวลาในการทำงาน เรามีเวลาสองวันจนกว่าจะถึงเกมต่อไป จากนั้นพักโปรแกรมทีมชาติ แน่นอนว่าเราต้องพัฒนา มันไม่ง่ายเพราะเรามีเวลาเตรียมตัวสองวันสำหรับเกมนี้ ตอนนี้เรามีแค่วันเดียวเท่านั้น พรุ่งนี้เป็นไปไม่ได้เลยที่จะทำงานร่วมกับนักเตะที่ลงเล่นคืนนี้ พวกเขาใช้พลังงานอย่างมากมาย พรุ่งนี้พวกเขาต้องพัก และเราจะทำงานกับนักเตะที่ไม่ได้ลงเล่นเราต้องมีความอดทนเล็กน้อย เราต้องทำงานในหลายๆส่วน ทั้งแท็กติกและสภาพร่างกาย ผมไม่กลัวการทำงาน ผมรู้ว่ามีเพียงการทำงานเท่านั้นที่จะทำให้คุณผ่านเป้าหมายที่สำคัญไปได้ ส่วนทีมพรีเมียร์ลีกอีกสองทีมอย่างเวสต์แฮมและเลสเตอร์ ก็ทำได้แค่เสมอในบอลยูโรปาลีก เดวิดมอยกุนซือหุ่นค้อนเวสต์แฮมคุมทีมครบ หนึ่งพัน นัดในอาชีพกุนซือ เกือบได้ฉลองแต่ลูกทีมทำพลาดเข้าประตูตนเองบุกเจ้าแก๊งสองประตูต่อสองยังนำเป็นจ่าฝูงของกลุ่มมี สิบ คะแนนในการแข่งขันศึกฟุตบอลยูโรปาลีกรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม เอช โดยเดวิดมอยยังคงพอใจกับผลการแข่งขัน แม้จะเสียดายที่มาโดนตีเสมอในช่วงท้ายเกม ผมมองเห็นบางอย่างที่ดีจริงๆ ซึ่งออกมาจากผลงานของลูกทีม พวกเราโชคดีในช่วง ยี่สิบ นาทีแรก พวกเราไม่เสียประตูมากกว่านั้น แต่หลังจากที่พวกเราเข้าสู่เกมได้มากขึ้น และในครึ่งหลังเราครองเกมได้โดยสมบูรณ์ มันน่าเสียดายที่เรามาเสียประตูช่วงท้ายแต่พวกเขาก็กล้าหาญขอยกย่องพวกเขา ผมคิดว่าเราไม่แพ้มาหกเกมแล้ว นักเตะกำลังทำงานได้อย่างยอดเยี่ยม ผมทราบว่าพวกเราต้องเข้ารอบหากผลงานอีกคู่เป็นใจ ถ้าเป็นเช่นนั้นก็เยี่ยม งานต่อไปคือพยายามคว้าแชมป์กลุ่ม ส่วนอีกคู่เลสเตอร์เสียโอกาสเก็บสามคะแนนอย่างน่าเสียดาย หลังจากเจมี่วาร์ดี้พลาดจุดโทษช่วงท้ายเกมทำได้เพียงไล่เจ้าสปาร์ตักมอสโกไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งส่งให้ลูกทีมของเบนเดอร์โรเจอร์มีเพียงห้าแต้มจากการลงสนามสี่นัด หลังอันดับสามของกลุ่ม ซี ในศึกฟุตบอลยูโรปาลีกรอบแบ่งกลุ่ม เบรนแดน โรดเจอร์ยังคงกล่าวชมผลงานลูกทีมโดยรวมว่าทำผลงานได้ดี แม้ผลการแข่งขันจะไม่เป็นตามที่ต้องการส่วนข่าวอื่นที่น่าสนใจ เอ็ดดี้ ฮาว อดีตนายใหญ่บอร์นมัธจ่อเข้ารับตำแหน่งผู้จัดการทีมคนใหม่ของนิวคาสเซิลเต็มที่แล้ว หลังมีข่าวออกมาว่าตกลงรับข้อเสนอสัญญา สอง ปีขึ้นกับนิวคาสเซิล ฮาวกลายเป็นตัวเลือกของนิวคาสเซิลหลังจากพลาดตัวอูไนเอเมรี่ที่ออกมายืนยันชัดเจนว่าจะคุมบียาร์เรอัลต่อไป การเจรจาระหว่างนิวคาสเซิลกับฮาวคืบหน้าไปมาก ในรายละเอียดที่เกี่ยวกับแผนงานสำหรับสโมสร และทีมงานสตาฟโค้ชขณะที่สื่ออังกฤษยังรายงานว่าสามารถตกลงกันในเบื้องต้นได้แล้ว คาดการณ์ว่าการเจรจาจะได้บทสรุปทุกอย่างในเร็วๆนี้ แต่อาจไม่ทันเกมเยือนไบรตันวันเสาร์นี้ ผู้จัดการทีมวัย สี่สิบสาม ปีจะกลับเข้าสู่วงการอีกหน หลังจากว่างงานไปนาน สอง ปี เนื่องจากคุมทีมบอร์นมัธตกสู่แชมเปี้ยนชิพ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม และฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา เฟรนโซนฟุตบอล เพราะฟุตบอลคือเพื่อนของเรา สวัสดีครับ